สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันกับล้อลายนี้ นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Toyota Revo นะครับเป็นขอบ สิบแปด ปี สองพันยี่สิบ นะครับตัวนี้ผมเอายางตัวหนังสือสีขาวมาใส่ของ Rocco นะครับก็คือเรียกได้ว่าสวยงามนะครับ เหมือนกับตัว Revo Rocco เลย นะครับลายตัวนี้ลายจะคล้ายๆกับตัว Revo Rocco ตัวแรก เพียงแต่ว่าหน้าเขาตรงนี้จะเป็นหน้าเงา นะครับถ้าเป็น Rocco ตัวแรกจะเป็นสีดำด้านทั้งวง นะครับตัวนี้ลายใกล้เคียงกัน นะครับขนาดเท่ากันในราคาถูกกว่า นะครับพอใส่ยาง Rocco แล้วเนี่ยคล้ายกันเลย นะครับยางตัวหนังสือสีขาวนะครับตัวนี้จะเป็น Dunlop เอ ที ยี่สิบห้านะครับอ่านี่เห็นไหมครับ Dunlop เอ ที ยี่สิบห้า ตรงรุ่น เอ ที ย่อมาจาก All Terrain นะครับก็คือถ้าจะไปหาความเงียบเนี่ยหากับ เอ ที ไม่ได้ วิ่งยังไงต้องมีเสียงนะครับแต่มันจะไม่ดังเท่ากับ Mud Terrain นะครับตัวนี้ยางเรียกได้ว่าไปทุกสภาพถนน นะครับยางมะตอยพื้นซีเมนต์ดินในสวนอะไรพวกนี้ เอ ที ไปได้หมด นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับล้อแท้อ่ะเดี๋ยวต้องรบกวนพี่โจนิดหนึ่งนะครับผมพอดีล้อมันหนัก นะครับล้อแท้นะครับจะต้องมีตราโตโยต้าเห็นไหมครับอ่านี่เดี๋ยวนี้โตโยต้าทำใหญ่ขึ้นนะครับชัดเจน นะครับป้องกันคนมองไม่ค่อยเห็นนะครับผม อ่าแล้วก็เป็นขอบสิบแปด นะครับกว้างเจ็ดนิ้วครึ่งเห็นไหมครับอยากได้ล้อหน้ากว้างๆตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะนะครับไม่กว้างมากนะครับถึงแปดนิ้วเจ็ดนิ้วครึ่งกำลังดีล้อผลิตในเมืองไทย นะครับ Made in Thailand นะครับเป็นล้อผลิตในบ้านเรา นะครับจริงๆเมืองไทยเนี่ยเป็นแหล่งผลิตอันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นฝีมือบ้านเมืองบ้านเรานี่ใช้ได้ นะครับผมโดยประมาณนะ นะครับเดี๋ยวตั้งล้อนิดนึงมันมันใหญ่ นะครับโอเค ครับผมตัวนี้ นะครับใส่ได้กับรถ Toyota หกรูทุกคัน นะครับ Vigo ใส่ได้นะครับตัวสูงนะ Revo ใส่ได้แล้วก็ Fortuner ใส่ได้อะไรก็ตามที่เป็นหกรู Toyota ใส่ได้ยกเว้น Venturi ตัวล่าสุดนะครับตัวนี้มันจะใส่ไม่ได้ นะครับแต่ถ้า Venturi รุ่นก่อนลงไปใส่ได้หมด นะครับทั้งชุดล้อพร้อมยางผมขายอยู่ก็ประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บวกลบแล้วกัน นะครับพร้อมยางตัวสือสีขาว เฉพาะยาง สองหมื่น บาทแล้วยังไม่ได้ล้อเลยนะครับอันนี้ได้ล้อพร้อมยางด้วย นะครับก็คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์นะครับขอฝากไว้นะครับเบอร์ติดต่อนะครับอยู่ภายใต้คลิป นะครับก็จะมีเบอร์ของเฮียต้นนะครับลงท้ายด้วยแปดหกห้าศูนย์แล้วก็เบอร์ของผมนะครับผมก๊อฟลงท้ายด้วยเจ็ดสี่สี่สี่ นะครับอยากคุยใครโทรไปได้นะครับยินดีบริการทุกท่านนะ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าโอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่
ยางออนิวตัวเตี้ย
นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอาแบบถูกถูกมีอะไรบ้าง